สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยสมุนไพรไทย ทางช่องทุกเทงทีวีแห่งนี้อีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสมุนไพรชนิดใดนั้น ไปติดตามชมด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสมุนไพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ สวนสมุนไพรแห่งนี้สร้างขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์ของบริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะ สร้างเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ สมุนไพรต่อจากนี้ไปนะคะ จะเป็นอะไรนั้นติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ลักษณะทั่วไปนะคะกฤษณาเป็นไม้ยืนต้นขนาดสูงใหญ่นะคะลำต้นตรง เปลือกเรียบสีเทานะคะ เนื้อไม้อ่อนสีขาว เปลือกใบเรียงสลับ รูปวงรี ขอบขนานผิวเป็นมัน ดอกช่อออกเป็นช่อเล็กๆ ที่ซอกใบและปลายกิ่ง ดอกย่อยขนาดเล็ก กลีบดอกสีขาวแกมเขียว ผลเป็นผลแห้งรูปวงรี เปลือกแข็ง มีขนสีเทาค่ะ สรรพคุณของกฤษณานะคะ เนื้อไม้และแก่นไม้ มีสรรพคุณบำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง บำรุงโลหิต บำรุงตับและปอด แก้ลม รักษาโรคปวดข้อ แก้ไข้ น้ำมันจากเมล็ดมีสรรพคุณรักษาโรคผิวหนังและมะเร็งค่ะ สาระน่ารู้ของกฤษณานะคะ เป็นน้ำมันหรือยางที่สร้างขึ้นในต้นไม้ สกุลไม้กฤษณา การสร้างกฤษณาเป็นกระบวนการรักษาบาดแผลของต้นกฤษณา เชื้อราไม่ได้เป็นตัวการที่สำคัญ แต่อะไรก็ตามที่ทำให้เนื้อไม้ของต้นกฤษณาเป็นแผลได้จะกระตุ้นให้ต้นกฤษณาสร้างกฤษณาใต้บาดแผลและสะสมกฤษณาเกิดขึ้นตลอดเวลาและมากขึ้นตามอายุของแผล เมื่อบาดแผลมีอายุประมาณ แปดถึงหนึ่ง ปี กฤษณาที่สะสมจะมีสีน้ำตาลดำหรือเกือบดำ จัดได้ว่าเป็นกฤษณาเกรด เอ ค่ะ
ค่ะ สมุนไพรครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ขอขอบคุณวิทยากรผู้ให้ความรู้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณป้าเชงสรวรรณสิริสุนทรินที่เอื้ออำนวยการผลิตรายการค่ะ และขอขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชนที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ด้วยค่ะ ส่วนครั้งต่อไปจะเป็นสมุนไพรชนิดใดนั้น โปรดคอยติดตามชมได้ค่ะ